หลายคนก็สงสัยเนาะค่ะเนาะอยากหูนำว่าตัวเองเป็น อ่ายังไง หลายคนถามกฐินว่าโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะมันเป็นยังไงเนาะค่ะเนาะกฐินก็สิมาเว้าสู่ฟังเด้อค่ะเผื่อพี่น้องมีอาการแล้วก็จะได้ไปหาหมอทันท่วงทีเนาะพี่น้องเพราะว่าโรคหัวใจมันเกิดขึ้นแบบ เกิดขึ้นเองได้นะพี่แต่พี่น้องเดี๋ยวสิบอกให้ฟังขอกินกล้วยก่อน อืม กฐินก็ต้องบำรุงอย่างหนักแล้วพี่น้อง อืม มะละกอกล้วยส้มบำรุงหัวใจ แอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม อืม โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือโรคหัวใจอื่นๆหัวใจตีบหัวใจนู่นนี่นั่นมันเกิดขึ้นเอง บางอย่างเกิดจากปัจจัย ในร่างกายบางอย่างเกิดจากการพักผ่อนน้อยเกิดจากนู่นจากนี่เกิดจากหลายสาเหตุนะพี่น้องอยู่มันก็เกิดขึ้นมา การที่ได้บินมากคือนกเจ้าคือเพิ่นว่านั่นแหละ ทีนี้อาการเด้อสำหรับโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะอันนี้กฐินเป็นตัวนี้เนาะกฐินก็จะสามารถบอกได้ตัวตัวนี้ อาการมันจะเป็นแนวใดบัดนี้ อาการมันสิเมื่อยเด้อพี่น้องมันจะเหนื่อยเหนื่อยแล้วก็อันดันออกมาดันออกมาเป็นลมเป็นเฮ็ดให้เฮาไอแบบเป็นเป็นแบบมันแน่นออกมาจังซี่นะจ้ะพี่น้องเมื่อยแน่นแล้วก็เวียนหัวนิดนึงเฮ็ดหยังก็เมื่อยเฮ็ดหยังก็เวียนหัว แบบ ลางเทื่อมึนงงลางเทื่อแบบจังซี่นะแล้วบัดหัวใจจะเต้นแรงแบบลางเทื่อเฮานอนพลิกไปข้างนี้ก็สิเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บพลิกไปข้างนี้ก็สิเต้นตุ๊บตุ๊บยิ่งมีอะไรที่จะทำให้เราได้คิดได้ได้ไอ ได้แบบเป็นทุกข์เป็น นั่นเป็นนี่นั่นแฮงสิเต้นแฮงบัดพี่น้องสมมุติว่ามื้อนี้อัน อันเอ้ยอัน อันยอดวิวบ่หลายหรือว่ามื้อนี้อันอันบ่มีเงินซื้อนั่นซื้อนี่มื้อนี้บ่มีอันนั้นอันนี้นี่ลักษณะการเป็นทุกข์ของแต่ละคนก็แตกต่างกันไปแบบนั้นมันเออวันนี้ลูกลูกสอบบ่ติดลูกนั่นลูกนี่หรือว่ามื้อนี้อันเป็นป่วยอันนั้นอีกแล้วเจ็บอันนั้นอันนี้นี่แหละพี่น้องการเป็นทุกข์แต่ละอย่างยิ่งเรามีอะไรมากระตุ้นการคิดของเราหัวใจเราจะเต้นแรงตุ๊บตุ๊บตุ๊บบาดนี้พี่น้องมันก็ยิ่งเพิ่มความเหนื่อย บาดนี้นี่แหละคือหัวใจเต้นผิดจังหวะพอเพิ่มความเหนื่อยเสร็จอ่าร่างกายเฮามันก็แบบอ่า มันก็อันหัวใจเนาะมันเต้นบ่บ่สม่ำเสมอมันผิดจังหวะเพราะมันบ่สม่ำเสมอนั่นแหละพี่น้องความมันบ่ มันควรจะเต้นตุ๊บตับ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 จังซี่มันบ่จังซั่นมันตุ๊บตับฟุบ ตุ๊บตับลงมาจังซี่แล้วจังซี่จังซี่มันมันก็ปุ๊บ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 อยู่ในนี่มันก็เลยเมื่อยนะจ้ะพี่น้องอืม บัดนี้ค่ะแม่น ร่างกายบ่แข็งแรงแรงแน่อิหยังแน่ก็สิเฮ็ดหยังบ่ได้เลยก็สินอนเพราะว่า พลิกตัวไปหรือทำอะไรมันจะเต้นผิดจังหวะนะพี่น้องโรคนี้ต้องได้รักษาด้วยหนึ่งกินยา สองก็คือจี้ขั้วหัวใจเนาะค่ะพี่น้อง ของกฐินตอนนี้ หมอก็ทดลองให้กินยาก่อน กินยาดูก่อนว่า มันจะดีขึ้นบ่หรือจังใดจังซี่นะค่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นต้องเบื้องต้นเพราะว่าอยู่ๆเพิ่นสิไปจี้เลยก็บ่ได้จังซี่นะเพราะเผื่อกินยาแล้วมันดีขึ้น ก็จะให้กินยาไปนะพี่น้อง ถ้ากินยาเราต้องได้กินตลอดชีวิต แต่ถ้าเรา อันอิหยังอีกบาดนี้อืม แต่นะจ้ะพี่น้อง อืม เห็นมันยังอยู่หั่นล่ะ คันแม่นเขาบ่ลงคลิปก็บ่มีไผโทรมา มิดอิมซิมบัดยามเลยเว้าลงคลิปนั่นมือแต่ผู้โทรมา อืมข่อยก็เลยเป็นทุกข์อีกแล้วบัดจักเป็นไผโทรมาก็อยากฮู้เต้นอีกแล้วหัวใจข่อยแค่นี้แล้วพี่น้องเวลาโทรศัพท์ก่อนนะฮะมีเรื่องด่วนเรื่องหยังเพราะว่ากฐินเพิ่งประสานงานไปกับประกันสังคมเนาะ เพิ่งประสานงานไปบ่รู้ว่าประกันสังคม โทรกลับบ่หรือจังใดนะแต่พี่น้องเดี๋ยวกฐินไปติดต่อก่อน อืมนั่นน่ะเด้อพี่น้อง ถ้ามีอาการอย่างที่กฐินพูดเหนื่อยเมื่อยไวเต้นตุบๆตับๆเนี่ยใจแบบแบบนู่นนี่นั่นเนี่ยไปหาหมอไปพบแพทย์เด้อพี่น้องเด้อ อย่ามาคำนึงเอง อย่าคิดว่าเออนู่นนี่นั่นเพราะว่าถ้ามันเป็นแล้วมันรักษายากเด้อพี่น้อง เพราะกฐินยังดีว่ามันเจอเร็ว หลายคนเจอแบบ เออหัวใจเรามันนั่นไปมากแล้วนี่ เพิ่นกะจี้เลยแบบแล้วก็ได้รักษาแบบอันอันนั้นเลยจังซี่นะจ้ะพี่น้องลางเทื่อมันก็เป็นแนวใหม่เนาะอย่าอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อถ้าเจออย่างที่กฐินพูดนั่นเหนื่อย หัวใจเต้นตุ๊บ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 ผิดจังหวะอ่า เวียนหัวอัน อันดันออกมา แน่นตรงนี้ดันออกมาเหมือนจะไอไม่ไอเหมือนจะแบบโอ้ยทรมานน่ะแหละพี่น้องเมื่อยเมื่อยก็ก็ <coughs> เนี่ยเนี่ยแบบนี้ <coughs> ไปพบแพทย์ เพราะว่าท่านอาจจะเป็นโรคคือกฐินก็ได้เนาะหัวใจเต้นผิดจังหวะ PVC ด้วยพี่น้องอย่าลืม ตอนนี้กฐินก็ดีขึ้นนะคะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกท่าน ที่ให้กำลังใจกฐินมา วันนี้วันที่สองหลังจากที่กฐินกินยา ก็เริ่มดีขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวก็สิได้มีแห้งเฮ็ดคลิปแล้วล่ะพี่น้องเด้อจ้าเฮ้ย